สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของศาสนาจักรและสงครามกันบ้างดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยศาสนาก็อยู่คู่กับมนุษย์ และการปกครองเนี่ยมาตั้งแต่ยุคโบราณมากๆแล้วละครับ จะเรียกได้ว่าย้อนกลับไปตั้งแต่การเริ่มต้นอารยธรรมของมนุษย์เลยก็ว่าได้นะครับผม อย่างกษัตริย์สมัยก่อนเนี่ยก็เป็นสมมุติเทพไปด้วยเนาะก็เป็นเหมือนเทพเจ้าไปด้วยเลย ต่อจากนั้นเองเนี่ยพอมีการตั้งศาสนาจักรอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทางผู้นำศาสนาก็ส่งผลต่อการเมือง ส่งผลต่อสงครามเยอะมากๆเลย ที่เห็นได้เด่นชัดมากๆเลยเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นสงครามครูเสดนั่นเอง และอย่างในหลายยุคหลายสมัยเองเนี่ยทางผู้นำศาสนาอย่างศาสนาคริสต์เองก็คือพระสันตะปาปาหรือว่าโป๊ปถูกไหมก็มีอำนาจอยู่เหนือกษัตริย์ด้วยซ้ำอาจจะเป็นการดุลอำนาจกันมีการแข่งขันมีการต่อสู้เป็นคลื่นใต้น้ำเกิดขึ้นกันหรือบางทีก็อาจจะปะทุออกมาจนกลายเป็นสงครามแบบฮอตวอร์เลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยศาสนานั้นอยู่คู่กับมนุษย์และอยู่คู่กับสงครามมาตั้งแต่อดีตกาลแล้ว ในวันนี้เองเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของยุคปัจจุบันละกันนะครับเหตุการณ์ปัจจุบันเลยแหละไม่ใช่แค่ยุคปัจจุบันเพราะว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นมาเองนั่นก็คือเหตุการณ์ที่พระสันตะปาปาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสถานีโทรทัศน์ของสวิตเซอร์แลนด์ครับเขาได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคำถามที่ถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของยูเครนว่าให้ยูเครนเนี่ยยอมแพ้ไปดีกว่านะครับโดยเนื้อหาเนี่ยเขาได้พูดแบบนี้เขาได้บอกว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนั้นคือผู้ที่มองเห็นสถานการณ์และคิดถึงประชาชนอยากให้ยูเครนเนี่ยมีความกล้าหาญที่จะยกธงขาวแล้วก็เจรจาคุยกันโดยให้นานาชาติเนี่ยเข้ามาร่วมเจรจาเพื่อหาทางออกกับปัญหานี้ถ้าจะแปลกันง่ายๆเนี่ยนะครับผมเอาแบบทุกคนเข้าใจเลยก็คือบอกให้ยูเครนเนี่ยยอมแพ้นั่นเองครับยอมแพ้เถอะจะได้เลิกสู้กันมันคงเนื้อความประมาณนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าตัวของโป๊ปฟรานซิสเองเนี่ยเขาก็คงคิดว่าสู้ต่อไปเนี่ยมันคงไม่มีประโยชน์แล้วอย่าให้คนต้องมาตายมากกว่านี้เลยเขาอาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะเห็นชัดแล้วหรือเปล่านะครับว่ายูเครนเองเนี่ยอาจจะสู้รัสเซียไม่ได้หรือว่าอะไรยังไงซึ่งแน่นอนล่ะไอ้เจ้าคำพูดตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เกิดดราม่าขนาดใหญ่มากๆในโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะครับว่าทำไมผู้นำศาสนาถึงออกมาพูดแบบนี้ได้มันควรจะไปบอกรัสเซียหรือเปล่าว่าให้เลิกบุกยูเครนไม่ใช่มาบอกยูเครนให้ยอมแพ้ซึ่งฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าให้มองตามความเป็นจริงสิรัสเซียมันคงจะยอมเลิกบุกหรอกเพราะฉะนั้นเองเนี่ยหนทางในการจบสงครามเดียวที่จะทำให้คนตายน้อยที่สุดนะตอนนี้ก็คงจะต้องเป็นให้ยูเครนยอมแพ้ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมเขาก็บอกว่าจะให้ยอมแพ้ยังไงนี่บ้านกูนะกูต้องสู้จนตัวตายอยู่แล้วยังไงซะเราก็ขอปกป้องแผ่นดินเกิดของเราแผ่นดินบ้านของเราเนี่ยจนหยดสุดท้ายเลยก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างคนสองฝ่ายซึ่งผมว่ามุมมองเนี่ยมันแตกต่างกันละกันนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเขาอาจจะเชียร์รัสเซียก็ได้หรือเขาอาจจะมองว่าการรักษาชีวิตคนให้ได้มากที่สุดอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญแต่กลุ่มที่2เนี่ยมองว่าอธิปไตยของประเทศเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าตรงนี้เองนะครับเราก็คงจะไม่ขอสรุปแล้วกันว่าฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิดเพราะผมว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยมันก็มีมุมของตัวเองกันทั้งนั้นแต่วันนี้เราจะมาพูดว่าแล้วพูดออกมาแบบนี้แปลว่า ตัวของพระสันตะปาปาหรือว่าโป๊ปฟรานซิสเนี่ยเขาอยู่ข้างรัสเซียจริงๆอย่างนั้นหรอ หากเราย้อนกลับไปนะครับผมอันนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าเราเห็นแค่ข่าวล่าสุดไงที่ตัวของโป๊ปเนี่ยออกมาบอกให้ยูเครนยอมแพ้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมตัวของโป๊ปเองเนี่ยเคยออกมาบอกก่อนหน้านี้แล้ว ขอให้รัสเซียเนี่ยหยุดโจมตียูเครน ขอให้อย่ามาฆ่ากันเลย เคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เคยเน้นย้ำมาหลายรอบถึงเรื่องการเจรจาแล้วว่าอยากให้เจรจาเจรจากัน แต่พระองค์เองเนี่ยก็พูดมาเรื่อยๆอ่ะไม่มีคนฟังนะครับผม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยรอบนี้ก็เป็นเหมือนการพูดเหมือนรอบอื่นๆนั่นแหละ แค่มันอาจจะมีการใช้คำรุนแรงนั่นก็คือคำว่ายกธงขาว ซึ่งมันก็แปลว่าให้ยูเครนยอมแพ้ถูกไหมมันก็เลยเกิดดราม่าขึ้นมา จนลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นการเลือกใช้คำที่ผิดนะ แต่ถ้ามามองกันตรงๆแล้วเนี่ยถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในประวัติการพูดของท่านโป๊ปฟรานซิสเองเนี่ยนะเราก็จะเห็นได้เลยว่าท่านเนี่ยดูจะเลือกข้างที่จะให้มีคนตายน้อยที่สุดพยายามจะผลักดันให้มีการเจรจาเกิดขึ้น แต่ตรงนี้เองก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็มีกลุ่มคนหลายแบบอะมันก็มีทั้งสนับสนุนในแนวคิดนี้กับไม่สนับสนุนในแนวคิดนี้นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเราก็คงจะไม่สามารถบอกได้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงแน่นอนแหละทางที่จะทำให้โลกใบนี้ดีที่สุดอะมันก็คงจะไม่ต้องมาสู้รบกันไม่ต้องเกิดสงครามกันนะครับแต่น่าเสียดายที่ความจริงมันอาจจะเป็นรสขมไม่ใช่รสหวานอย่างที่ทุกคนต้องการนะครับเราคงไม่สามารถบอกว่ารัสเซียแกจงหยุดบุกซิยูเครนแกยอมแพ้ไปเถอะมันก็คงทำไม่ได้หลายๆคนบอกว่ายูเครนเนี่ยให้ยอมแพ้ไปสิจะได้คนตายน้อยที่สุดแต่พูดง่ายทำยากอะถูกไหมให้ไปทำเองแกทำไหมล่ะบ้านกูนะเว้ยนี่มันที่ที่กูอยู่ตั้งแต่เกิดทำไมจู่ๆจะต้องมาถูกยึดไปมันก็หัวอกทั้งสองฝ่ายเลยครับจะไปบอกให้รัสเซียหยุดตอนนี้มันก้าวมามากขนาดนี้แล้วโอ้โหจะให้ถอนทัพเลยตามหลัก logical sense เนี่ยตามหลักเหตุผลนะมันคงจะไม่เกิดขึ้นหรอกเพราะฉะนั้นเองถ้าจะถามว่าพระสันตะปาปาเนี่ยเลือกข้างรัสเซียหรอถ้าคนดูเนี่ยดูกันแค่คำพูดที่พูดมาล่าสุดจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดก็คงจะสรุปแบบนั้นแต่ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วล่ะว่าจริงๆแล้วอะตัวของท่านเองไม่ได้เลือกที่จะเฮ้ยอยู่ฝั่งยูเครนอยู่ฝั่งรัสเซียหรือว่าฝั่งไหนท่านเองเนี่ยดูจะเหมือนเลือกอยู่ข้างที่จะทำให้มีผู้คนเนี่ยตายน้อยที่สุดท่านเข้าใจโลกความจริงว่ามันไม่ได้สามารถเป็นดั่งเทพนิยายที่เราทุกคนต้องการได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของท่านเองเลยผลักดันให้เกิดการเจรจาให้มีการเจรจาอยู่เสมอๆนะครับแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยศาสนาจักรในยุคนี้เองก็ไม่ได้มีอิทธิพลเทียบเท่ากับศาสนาจักรในยุคก่อนที่เข้ามายุ่งเรื่องการเมืองแบบเยอะมากๆเลยตอนนี้ก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ไปไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการเมืองสักเท่าไหร่อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับผมแต่ไม่ได้มีจนเป็นนัยสำคัญและยิ่งเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนด้วยเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรตัวของท่านเองเนี่ยนะครับผมก็คงจะสนับสนุนในการที่จะทำให้มันเกิดสันติภาพมากที่สุดเท่านั้นแหละแต่ผมคิดว่าในการสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดเนี่ยอาจจะเป็นการเลือกใช้คำที่อาจจะดูรุนแรงแล้วก็ดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่ซะมากกว่านะครับผมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะหลายๆคนอาจจะคิดแบบอื่นก็ได้นะครับผมก็ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดกันละกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าถามว่าศาสนาจักรเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามอะไรยังไงไหมผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้มีโดยตรงเนี่ยแต่ยังไงซะทางอ้อมเนี่ยมีอยู่แล้วเพราะว่า ศาสนาจักรเองเนี่ยก็ตั้งอยู่ในยุโรปเป็นหลักกันเนาะแล้วก็มีชาวคริสต์กระจายอยู่ทั่วโลกแต่ด้วยความที่วาติกันเองก็ตั้งอยู่ในยุโรปเนี่ยนะครับสงครามนี้มันสะเทือนไปทั้งภูมิภาคยุโรปอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในด้านของเศรษฐกิจด้านความมั่นคงอะไรแบบนี้มันจะได้รับทางตรงหรือทางอ้อมยังไงซะมันก็ได้รับผลกระทบอยู่ดีนะครับแต่จะมากจะน้อยยังไงเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเราก็อาจจะประเมินได้ยากมากๆเพราะว่าเราไม่ใช่คนในเราไม่ได้รู้ถึงเหตุการณ์เราไม่ได้รู้ถึงภาพรวมทั้งหมดของสถานการณ์ของศาสนาจักรในตอนนี้และรวมไปถึงสถานการณ์ของยูเครนรัสเซียที่มันเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้เลยแบบทุกอย่างในการที่จะพูดถึงได้มันมากเกินกว่าที่ผมคิดว่าคนธรรมดาเนี่ยจะเข้าใจได้ครับผมและผมคิดว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะมีข้อมูลได้ทั้งหมดคนหนึงอาจจะมีข้อมูลฝ่ายหนึ่งอีกคนหนึ่งอาจจะมีข้อมูลอีกฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นก็มาลองแลกเปลี่ยนความคิดดูก็แล้วกันแต่จากที่ผมไปย้อนดูบทสัมภาษณ์ของโป๊ปฟรานซิสมาเนี่ยก็น่าจะสรุปได้ว่าพระองค์เองเนี่ยนะครับผมต้องการที่จะให้โลกเกิดสันติภาพไม่ได้จะฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับแค่อยากจะให้การต่อสู้มันจบลงแค่อยากจะให้มีคนตายน้อยที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะนิยามความต้องการของท่านได้ดีที่สุดแล้วแต่ยังไงก็ตามมันอาจจะผิดพลาดก็ได้เพราะนี่คือบทวิเคราะห์ของตัวผมเองนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างมีความคิดเห็นส่วนตัวยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ